เอาละครับกลับมาอยู่ผมนะครับ Futasuki ตอนนี้อยู่ในเกม Tomb Raider ก็ตอนนี้ ธนูไม่มี
Out of ammo.
ปืนไม่มีกระสุนไม่มีอะไรเลย แล้วจะกระสุนจากไหน วิ่งไปไหนวะ โอ้ โอ้ลูกเรือเรา โอ้ลูกเรือเรา เฮ้ย อ้าวเปลี่ยนเป็นปืนให้ใช่ โอ้อุ้ยอู้ ยืนทำไมวะ เจออีกคนแล้ว เธอหล่นอยู่ตรงนั้น ตายไหมไม่รู้ คนนอกรู้ว่าอยู่นี่ ไม่มีที่จะวิ่งแล้วอ๋อเฮ้ย ไม่ตายวะ
Stay away from me!
กูยิงเละหมดอะ ไม่มีธนูให้โอ้ยมีโอ้มีให้3ดอกโอเคมีอะไรอีกไหมแถวนี้ ไม่มีเนาะ เจอใครไหมอ๋อกดผิด ฆ่าเธอเผาเลย แกต้องตายอยู่ในนั้นโอ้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 คอกแขกคอกแขก วายวายวายออก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย กระสุนกระสุน
I don't hear anyone. What do you think? Probably dead. Keep looking. Hey! Hey, you find any more down there? No, nothing. But keep an eye out.
Silent Kill อ้าว ตายนี่หว่านึกว่าไม่ตาย โอเคโอ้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  ชาร์จช็อต ฮึบ
See what he's got. Wallet.
From above
Headphones. What's the same shit? So what came in? Another tanker? Nah. Huh? Need help here!
What's going on down there? Everything okay?
เรียบร้อย เคลื่อนมาอย่างนั้นก็ตายสิครับ sorry นะพามาตายฮึบ ไป
Are you there?
ลาล่าอยู่ที่นั่นไหม
Yes!
ใช่
I can see smoke coming from the old ruins.
ฉันเห็นควัน
Are you okay?
เธอโอเคไหม
Oh God,
โอเค
Roth, I'm in trouble.
ลอสฉันอยู่
They're killing people.
ฉันมีปัญหา ฉันฆ่าคน อะไรนะ ใคร
Men, I don't know why.
คน ฉันไม่รู้ว่าทำไม
I had to kill some of them.
ฉันต้อง ฆ่าใครบางคน
I had no choice.
ฉัน ไม่มี
That can't have been easy.
โอ้มันไม่ง่ายเลยสินะ
It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth.
มันน่ากลัว
Don't worry about them right now.
ต้องเตือนคนอื่นนะรอส
You just do whatever it takes to get to me, Lara.
I'll try.
ฉันจะพยายาม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย GPS GPS อ้าวธนูเต็มละ โอ้โห เจอถ้ำ เอ้ยไม่ใช่
The thing about nightmares is sooner or later
Fast Travel Unlock โอเค
I wake up. But there's no waking up from this place, which means I'm really here.
เอา skill ก่อน
I'm really doing these things.
อันนี้ Steady Shot โอ
No,
เค
don't think about it, Lara.
Survival เอา อะไรดีวะ
Not now. It won't help.
Spotting Hidden Pocket
I don't know what's happened to the rest of the crew. I hope they're okay.
Bone
They have to be.
ง ยอง
They have to be.
ยองยอง
I don't know what the hell is going on here.
นี่ก็ได้มั้ง
All that matters is that Roth finds a way to get us home.
ไฟมอโอเค เกียร์ อัพอะไรได้ไหมโบ นี่ไง โอ้200เลยเหรอ Reinforced Limb โบเราน่าจะได้ใช้เยอะสุดละมั้ง นี่ปืน โอ้โห ปืนมึงอัพเยอะมาก นี่อัพยังอัพไม่ได้ อันนี้ชุดพวกนี้ได้จาก outfit ที่ผมบอกว่าซื้อ DLC นะฮะ นี่เป็นชุดปกติ อันนี้ อ่ะ ลองดูชุดนี้ นี่ เป็นอย่างนี้ เหมือนปีนเขาเลย เราเอาชุดธรรมดาพอเนาะ ชุดดีฟาวนี่แหละ มันจะได้สมจริงสมจังหน่อย ไม่งั้นแบบโอ้ขาวสะอาดเลย เราเจอถ้ำก็ต้องเข้าถ้ำสินะ
Days of
ไม่ฟัง <laughs> ไม่แปลด้วย โอเค ไปอัพธนูดีกว่า ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ผิด อัพธนู เรียบร้อย ธนูจะได้โหดขึ้น ไม่งั้นเบา
Just got word from the West Beach. Looks like a smaller group escaped to the lower forest.
Shoot arrow into wall nearest.
Maybe.
What the hell? I'll go look around.
เรียบร้อย headshot ขวาก็ไปได้ โอ้ บนนี้ก็มีเว้ย เฮ้ย ลงได้เหรอ ไม่น่ามีอะไรก็กลับมาที่เดิม เอ้า โอ้โห เจอของพอดี หมดแล้วมั้ง โอเค ไปต่อ ฮึบ
She's in here somewhere. Find her. Capture or kill? Kill her! What was that?
จับหรือฆ่า นั่นอะไรเนี่ย เงียบเงียบเงียบ
You two, check that side.
Got it.
Stealth kill
Keep looking! She's got to be here somewhere!
You find anything on that side? No, not a damn thing.
อือ อืออือ
Watch it. How far down does it go? All the way to the sea caves.
Damn, maybe she fell.
No,
บางทีเธออาจจะตกไป แล้ว
I don't think so.
ไม่หรอก ฉันไม่คิดอย่างนั้น ใช่ อย่าคิดอย่างนั้น เชื่อเอ้ย ไม่โดน ไม่โดน
What the hell? Watch it! The fire's spreading!
เอ้ย ไม่โดน อะไรวะ เรียบร้อย
There she is!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นได้ไงวะ
Down below.
โอ้
What the hell are you doing? You'll burn the whole place down!
โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้ ลืมเก็บ ไม่ทันแล้ว ไปแล้ว เก็บไม่ทันแล้ว เดี๋ยวล่วง เดี๋ยวตาย ไม่คุ้ม เราเห็นหนังสือ เปิด พอ แค่นั้นแหละ แล้วก็เดินไปดูทางนี้ สำรวจทาง เฮ้ย เฮ้ย เอาไฟจากไหนวะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง เรียบร้อย อืม อ้าว ยิงผิด ต้องยิงแลนเทิร์นกี่อัน 5เจอของอีกแล้ว
Silk fan.
ได้พัด เอามาทำอะไรวะ ฮึบ นั่นคือไปข้างล่างใช่ไหม โอ้ เจออีกอันพอดี
It's a gumbai.
อะไรไม่รู้กำใบกำใบ กำใบ อู้อู้อู้ เกือบล่วง ต้องยิงแลนเทิร์น5อัน กูเพิ่งยิงไป3อีก2หาไม่เจอ เฮ้ยย่ากิ่งกิ่งเฮ้ยกิ่งกิ่งกิ่ง โอเค โอ้โห
I can do this.
ฉันทำได้ไหน ไม่ลื่นเหรอวะกูถามจริงๆเอาแค่ขึ้นแค่นี้หินไม่ต้องงอน หินล่วงเฉย อู้อันเนี้ยกูล่วง อ้าว frame rate ตกเลยไง ขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆนะเจ๊ เฮ้ยจ้ะทางไปต่อ ท่าเดิม ศัตรูฮะอู้
Roth?
รออู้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 โอ้ my god หมาปงหมาป่ามาเต็มเลยโอ้ปืนคู่เว้ย
Roth, I'm coming!
ล้อฉันมาแล้ว โอ้ยโดนกัดเละเลยว่ะ
Thank God you're alive.
ขอบคุณคุณปลอดภัยเอ้ยคุณยังมีชีวิต
God's got nothing to do with it.
พระเจ้าทำอะไรถึงนี้ไม่ได้หรอก
Sorry, they did a real number on your leg.
No, looks worse than it is.
<laughs> มันดูแย่กว่านั้นนะ
Have you heard from any of the others?
มีได้ใครได้ข่าวจากคนอื่นไหมไม่เลย
Wait,
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
what are you doing?
The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat
หมาป่าเอาอาหารฉันไป
If you don't get that back, we're not getting off this bloody island.
เอา transmitter ของ lifeboat ไปด้วย
But you need bandages, morphine, antiseptic.
Also in the pack.
ทุกอย่างมันอยู่ในกระเป๋า บ้าเอ้ย
Come here.
มานี่มา
Come on.
อ๋อ โอ้
No, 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 no.
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
Oh, don't do this to me, you northern bastard.
อย่าทำอย่างนี้กับฉันไอ้คนเหนือบ้าเอ้ย โอเค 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 ลาก <laughs> ยืดละยืดกล้ามเนื้อ ยืดให้ร้อนนะ ไอเราอะเมื่อย <laughs> เอาหัวโขกบันไดแล้วนั่นอะ <laughs>
Thank God he's still alive.
โอเค เขายังมีชีวิตอยู่ หอนใหญ่เลยนะยู เดี๋ยวมึงเจอกู
Wolf tracks.
รอยเท้าหมาป่า แล้วพอหันไป
Oh God, what am I doing?
อ๋อ ฉันทำอะไรเนี่ย ก็ไปเอากระเป๋าในใจยู
The pack's up there somewhere.
นั่นไง ฝูงมันอยู่ตรงนั้น สักที่ เหมือนเห็นว่าอัพอะไรได้ ไม่ใช่ อัพปืน อันนี้อะไรอ่ะ Burst Fire Mode ไม่เอา Extend Mag Port Vent Light อะไรวะ Muzzle Brake Rapid Fire Mode อ๋อ เพิ่ม Mag หรือว่าเพิ่มความแรงดีวะ เพิ่มความแรงก่อนละกัน โอเค ไป ยังไม่ครึ่งชั่วโมง ก็ลุยต่อ ฮึบ อย่าช้า โอ้โห โอ้โห เหมือนจะทำอะไรไม่ได้เลยแถวนี้ ต้องมาใหม่ อุ้ยไก่ ไก่ กุ๊ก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  แหม มันหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้ก็มีเหรอ สงสัยต้องใช้ปืนว่ะ จะได้ครบเพลิงจะได้อยู่ กลัวหมาป่าเนี่ย อ้าว อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ คือกูกลัวหมาป่าเว้ยไม่ใช่อะไร เฮ้ยเฮ้ย เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม
These ruins. Kamakura period.
อะไรวะคามาคุระ
Was all this part of Yamatai?
นี่เป็นพวกเดียวกับยามาไตหมดเลยเหรอ อุ๊ยอุ๊ยไปถึงว่าวะ โอ้ยหมาป่าหอนอีกแล้ว เรื่องนี้ไม่มีซอมบี้ไม่มีผีไม่มีอะไรใช่ไหม เกมนี้ไม่น่ามีมั้ง เกม Tomb Raider ไม่น่ามี เฮ้ย โอเค ตรงนี้มันยังมีนี่อยู่ แต่เดี๋ยวเราขอ do something อ้าว ขึ้นไม่ได้ ฟูไม่มีอะไรหรอ น้ำตกไม่ลง ขึ้นยาก โอเค ล้างตัวนิดหน่อย จุดไฟแป๊บ เฮ้ย โอ้โอ้ อุตส่าห์จุดไฟมา อุ้ย จำได้แถวนี้มี เอ้ย โอ้โห มาซ่อน โอ้เฮ้ย เดี๋ยว มันซ่อนอะไรตรงนี้วะ อ้าว ไปไงต่อวะ แล้วยังไงต่ออ่ะ ทางไหนวะ ชิปลอสละอ้อทางนู้น ลอสจริงๆลอส เฮ้ยยอ
The pack's in there.
โอ้โห ฝูงมันอยู่ในนั้น
Here goes.
เอาแล้วนะ ศพเพียบ โอ้
I just want a pack.
ฉันแค่ต้องการ
That's all.
สัตว์อยู่ข้างหลัง แค่ต้องการกล่องแค่นั้นแหละ
Got it.
ได้แล้ว
Okay. Got to get this back to Roth.
โอเค ต้องรีบไปหารอส โอ้ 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 เออ โอ้ เออ เออ เออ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  เออ โอ้ย
Oh, that was close.
โอ้ ตัวเดียวพอนะ ตัวเดียวพอนะ กูบอกเลย ไปแล้ว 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 ตัวเดียวพอแล้ว ตัวเดียวพอแล้วนะ คนบ้าอะไรกระโดดได้สูงจังวะ เฮ้ยจ๋า โอ้โห มาแล้วลอสมาแล้ว กูรีบมากเลย ขนาดหยิบคบเพลิงไว้มันยังนั่นเลย
Right.
โอเค
Let's get you patched up.
มา เย็บแผลกันเถอะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มันสลบอยู่ไม่น่าเจ็บมั้ง โอ้ย โอ้แฮงตั้งนาน ลอสโอ้โห กว่าจะตื่นนะมึง
It's not bad.
อืม มันไม่แย่นะ
Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
<laughs> สาวน้อยอย่างเธอไปรู้อย่างนี้มา จากไหนนะ
Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle.
ทำงานดึกที่ไลเบลน่ะ
Hey, you got it.
เขี้ยว หมาป่ากับขวดแตงเหมือนกันน่ะ
Nice work.
So I
อืม
assume the plan is to take that up to the radio tower.
แผน คือไปที่ Radio Tower นั้นใช่ไหม
Should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction.
นั่นน่าจะได้สัญญาณที่แรงที่สุดนะ
Look,
นี่นะ
Lara,
ลาล่า
we need to send out that SOS.
เราต้องส่ง SOS นั่น ไป
And I'm not climbing anytime soon.
และฉันไม่ได้ขึ้นไปบน นั้นเร็วๆนี้แน่เลย
Yeah, I was afraid you were going to say that.
ฉันกำลังกลัวว่านายจะพูดอย่างนั้นเลย
You can do it, Lara.
เธอทำได้ลาล่า
After all,
หลังจาก
you're Croft.
ทุกอย่าง เธอคือครอฟ นะ
I don't think I'm that kind of Croft.
ฉันคิด ว่าฉันไม่ใช่พวกครอฟอย่างนั้นนะ
Sure you are.
ใช่เธอเป็น
You just don't know it yet.
แค่ยังไม่รู้น่ะ เออ ให้ที่เจาะเขามาให้กู คือมึงบังคับกูแล้วว่างั้น
Well, let's hope I'm a fast learner then.
คิดว่าฉันเป็นพวกเรียนรู้เร็วนะ
Just be careful, Lara.
ก็ ระวังตัวนะลาล่า ใช้กู แล้วยังมาให้ระวังกูระวังตัวอีก ขอบคุณมาก เฮ้ย Climbing Axe
You might want to give that axe a go on the rock wall over there first.
Shadow จ้ะ โอ้ มี skill ว่ะ
Thank God for us training. All those treks, all those climbs. It's as if you've been preparing me for something like this all along.
Steady Shot สิครับ เอาไว้ทำอะไร แล้วเดี๋ยว ถ้าได้อีกก็คงอัพอันนี้
It's clear that there are people living here, and they're organized.
Scavenging
They're killing and recruiting. Why? It's like some kind of cult. But a cult of what? What do they want?
พวกมันต้องการอะไร พวกมันมองหาอะไร โอเค โอเควะ ง่วง โอเค ก็ save กันเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์สำหรับวันนี้ See you later.